ชอบ
ชอบ
ได้ค่ะ
สองได้ไหม
ชอบเล่นเกมเหมือนกันค่ะ
เกือบไม่รอด
เจ๋ง
เจ๋ง
ไม่เล่นแล้ว
โอเคโอเคได้ได้ได้โอเค strawberry ice cream
สวัสดีค่ะพวกเรา MXFRUIT
สวัสดีค่ะ โอปป้าเพชรค่ะ
สวัสดีค่ะ สกาวเดือนค่ะ
สวัสดีค่ะ มิเคล่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ขนมจีนค่ะ
สวัสดีค่ะ โรเชลค่ะ
เป็นเพลงเหมือนกับแบบเพื่อนสาวมา hang out กันมาแบบสนุกสนานกัน มาเที่ยวกันมาจอยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สดใสสดใส
มามอยมามอยค่ะ
มอยแบบ feel แบบเพื่อนสาว
ใช่
เหมือนมีความสุขที่ได้เจอกันละกันค่ะใช่ค่ะ
ความยากของหนูคือเพลงเป็นเพลงที่เสียงสูงมาก แล้วหนูเป็นคนที่ร้องเพลงแบบไม่ค่อยเสียงสูงมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็คอแทบแตกค่ะ
ของหนูเป็นเสียงสูงเหมือนกัน
เราจะอยู่ในโทนปกติแล้วก็แบบร้องแบบต่ำต่ำ
ต่ำมานิดนึงแล้วก็เรื่องความหวานมั้งคะเพราะว่าหนูแบบไม่ตอนแรกที่ฟัง demo มามันมีความหวานมากๆอะไรอย่างงี้ก็อยากปรับให้มันแบบไม่หวานเกินไป
คล้ายๆกับน้องเดือนค่ะ ตรงที่มันค่อนข้างหวานตอนที่เราฟังแบบ demo มาอะไรเงี้ย แล้วเราก็พยายามแบบปรับให้เป็นความเป็นตัวเองได้มากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ น่าจะท้าทายสุด
สำหรับหนูรู้สึกว่าเพลงนี้ความยากหรือความท้าทายของมันอยู่ตรงที่มันอาศัยการใช้ dynamic แล้วก็ support ของลมค่อนข้างเยอะ อาจจะยากตรงนั้นค่ะ
สำหรับเชลน่าจะให้เสียงทุกคนมัน
blend
เหมือนมัน blend กันเหมือนมันเหมือนมันร้องต่อกันให้มันแบบ smooth ก็เหมือนที่มิเคล่ากับเดือนพูดไป เพลงนี้มันตอนเราได้มาครั้งแรกมันเป็นเพลงที่หวานแล้วก็ยังไม่ได้ลงตัวกับทุกคน เราก็เลยต้องปรับและจูนแล้ว balance ให้ character เรามาอยู่ในเพลง ของเชลถ้าเอามาจากมิวสิกวิดีโอเลยนะคะ ของเชลเป็นเชอรี่ค่ะ อันนี้ก็คือช่วยกันเลือก อันนี้เพื่อนๆก็ช่วยเลือกให้เชอรี่เป็น represent สำหรับเชล represent ความซ่า ความแซ่บ ความ bold และสีแดงด้วยค่ะ เห็นว่าแบบสีแดง represent แบบด้าน bold จิ๋วแต่แจ๋วเหมือนที่จีนเคยพูด
จิ๋วแจ๋ว
ใช่ค่ะ
พริกขี้หนู
Yeah.
ของหนูเป็นมังคุดค่ะ หนูเลือกเพราะว่าหนูชอบกิน แล้วก็หนูรู้สึกว่ามันสดใสสดชื่นดี แล้วก็เปลือกมันแล้วแต่คนจะมองว่ามันสดใสหรือว่ามันแบบดูแบบนิ่งๆ ไม่รู้ว่าข้างในคือแบบเป็นอะไรแต่เปิดออกมาแล้วเป็นแบบอุ้งแมว ใช่ มันน่ารักดีค่ะหนูชอบ
ของหนูเป็นแก้วมังกรค่ะ Dragon Fruit ก็เลือกเพราะว่ารู้สึกว่ามันเก๋เท่ slender มากๆเอ้ย แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นผลไม้ที่เอ่อด้วยความเป็นต่างชาติด้วยค่ะแล้วก็เราก็อยากใช้ผลไม้ไทยเนอะเพราะเราอยู่ในประเทศไทยมาแบบกับทั้งชีวิตแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เปลือกมันเป็นอีกแบบเปิดออกมาก็เป็นอีกแบบมีเม็ดด้วยเนื้อก็แบบนิ่มๆหวานๆอาจจะเป็นสีขาวหรือสีแดงก็ได้อะไรเงี้ยค่ะก็มัน unpredictable คาดไม่ถึง
คาดไม่ถึงคาดเดาไม่ได้
ใช่คาดเดาไม่ได้ประมาณ
ลึกลับ
ลึกลับ
หาเออ
ต้องตามค้นหาว่าตัวตนที่แท้จริงเป็นยังไง
เออ
หนูรู้สึกว่า represent ตัวเมคลาออกมาดีที่สุด
เป็นอินทผลัมค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้มีความแบบฉูดฉาดอะไรมาก เหมือนแบบผลไม้อื่นๆ ที่แบบมีความ จริงๆ อินทผลัมก็มีความหวานแหละ
อืม ใช่ใช่ใช่
ก็ตามผลไม้แต่ว่ารู้สึกชอบเพราะว่ามันแบบดูเท่ๆ
สีมัน neutral tone เนอะ
yeah ที่ดูเท่
เป็นสับปะรดค่ะ อันนี้เพื่อนๆเลือกให้ค่ะ ภายนอกของสับปะรดมันแบบว่าดูเท่อะไรอย่างนี้ค่ะ
มีหนัง
มีหนามแบบเท่ๆ cool ๆก็เหมือนหนูที่แบบภายนอกแบบชอบอะไรที่มันเท่ๆแต่งตัวเท่ๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าข้างในสับปะรดมีความแบบเปรี้ยวบ้างหวานบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนนิสัยหนูที่แบบอาจจะเท่แต่ว่าข้างในแล้วก็แบบหวานเป็นนะอะไรอย่างงี้
อืม君の虜にな
มีหลายแบบเออ
แซบสวยซ่า
ขอบคุณค่ะ
สดชื่น มหัศจรรย์ เก๋
Authentic artistic expressive authentic คือความเป็นตัวของตัวเองสูง artistic คือมีความเป็น artist ศิลปินศิลปะ แล้วก็ expressive ก็คือซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกแล้วก็ออกมาอย่างนั้น Work smart not hard you know
จริง เจ๋งแจ๋ว
จริงแจ๋วจริงเจ๋งแจ๋ว
อะไรจริงไงก็มีความแบบว่าเหมือนที่
ใจ
พูดเมื่อกี้จริงใจ
จริงใจค่ะ
เกือบไม่รอด
เจ๋ง
เจ๋งคือพวกเราสุดยอดแจ๋วคือพวกเราแจ๋วมาก
แจ๋วมาก
สุดท้ายเราต้องปิดจบแบบเฮ้ยสวย
สุดยอดอะแบบอลังการ
ถ้าถ้ามันไม่พีคก็เดี๋ยวคัดแล้วเอาใหม่
ไม่เอาพอแล้วพูดไม่ได้อะไรดีอะช่วยช่วยช่วยคิดหน่อยสนุกค่ะ
อือหือ
แตกต่างอย่างลงตัว
โอ้
โหหลายคำแล้ว
ไม่ใช่ มันคือคำเดียวกันไม่ใช่พยางค์
แตกต่างแบบ
อันนี้อันนี้ประโยค
อันนี้ประโยค
แตกต่างเหมือนกัน น่ารักแหละ
เอ้ยหนูได้หนูได้อีกหนึ่งสามคำละ
แก้ตัวให้แก้ตัว
ไปหนึ่งสามค
strawberry ice cream
เรามาเล่นเกมสักหนึ่งข้อพอไหม
ชอบชอบเล่นเกม
ได้
สองได้ไหม
ชอบเล่นเกมเหมือนกันค่ะ
เกมนี้จะใช้ความจำอย่างเดียวเลยพี่พี่ทีมงานจะอ่านเป็นบทความให้ ให้ฟัง ให้เราจำรายละเอียดในบทความนั้นให้ได้ว่ามันมีอะไรอยู่ในบทความนั้น
โอเค
หลังจากนั้นเดี๋ยวพี่ทีมงานจะถามคำถามจำให้ดีๆนะ
ตั้งใจฟังบทความนี้มีสิ่งสำคัญอยู่ในนี้เอ่อ
สีแดง
ณโรงเรียนแห่งหนึ่งย่านอโศก มีนักเรียนอยู่ทั้งหมด สองร้อย คน วันนี้ทางโรงเรียนได้มีการจัดงานกีฬาสีเกิดขึ้น โดยมีการแบ่งสีออกเป็นสี่สี คือเหลืองแดงฟ้าเขียว และมีกีฬาให้แข่งกันทั้งหมด หก ประเภท
โอ้
เด็กๆแต่ละคนต่างขมักเขม้นแข่งขันกีฬากันสุดๆ แต่พอการแข่งขันกีฬาได้จบลง สีที่ได้ลำดับที่หนึ่งคือสีเขียว ที่สองคือสีแดง ที่สามคือสีฟ้า และที่สี่คือสีเหลือง เด็กๆต่างก็ยอมรับในผลการแข่งขัน และมีน้ำใจนักกีฬาให้กัน งานกีฬาสีในวันนี้จึงจบลงอย่างสวยงาม คำถาม จงบวกเลขทั้งหมดในเรื่องเล่าว่าได้จำนวนเท่าไหร่
ไม่เล่นแล้ว
โอเคโอเคได้ได้ได้
โอเคมีเลขอะไรบ้างเราพูดถึงเลข
มี
แป๊บนึงนะสอง
สองร้อยสิบหก
สอง
สองร้อยสิบเอ็ดสองร้อยสิบสองร้อยสิบห้า
อ๋อ and that's called doing quiz math
อันนี้เป็นเพลง
สายสิญจน์แบบเข้าวัด
หนูกลัวแล้วนะ
ฟังดี
เมื่อกี้ก็ฟังดีแล้ว
ๆสั้นๆสั้นๆสั้นๆจะง่ายๆอ่ะข้อต่อมา กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆชะชะกิ่งก้านใบสรุปมีกี่ใบคะคำถาม มีกี่ใบ
What สิบ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เก้า
นึงนะแปด
สี่ป่ะ
หกเจ็ดห้าห้า
ตอบแล้วก็คือห้าใบกิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆชะชะกิ่งก้านใบข้อสุดท้าย
พี่เอาให้ครบนะ
ไม่เอาเพลงนะมาค่ะ
มีเลขก็มีแต่ยากแต่มันเป็นเลขไงถ้าเป็นอีกข้อนึงจะเป็นเลขเอาเพลงดีกว่า
ได้หมด
เราไม่เป็นเลยบินสู่ไปหาเจ้าทาราเล่นลมชมดี บินบินทาราทาราเล่นลมบินล่อง
อย่าถามว่ามีบินกี่รอบนะ
ล่องบินลอย
มีบินทั้งหมดกี่บิน
ยี่สิบโอ้ย
เอาอีกรอบ
สิบสอง
เจ้าน้อยคอยบินสู่เวหาเจ้าทาราเล่นลมสมฤดี บินบินทาราทาราเล่นลมบินล่องบินลอยบินทาราทาราเล่นลมบินล่องบินลอย
สิบแปดเจ็ดสิบแปดเจ็ด
และคำตอบที่ถูกต้องคือ
เจ็ด นับนับกับนิ้วเนี่ยต้องโถแล้วไหม
ผมว่าใช่
นับจากนิ้วก็ผิดอีก เกือบจะบอกสิบสี่แล้วแต่นี่คือเจ็ด
มันเป็นบินบิน
เสียชื่อเป็น lead ในโรงเรียนสุด
เรานกน้อยคอยบินสู่
อ่ะตอนนี้
เต้นด้วยนะ
คนได้คะแนนสามคนและอีกสองคน
คือผู้แพ้
คือผู้แพ้ไม่ได้คะแนน
ใช่ไหมแพ้ใครแพ้ใครแพ้นี่กับใคร
แพ้เป็นเดือนชนะเป็น
เอออ่ะเริ่มฟังผลงานค่ะ
ค่ะก็ฝากเพลง Strawberry Ice Cream เป็นเพลงแรกและเป็นเพลงเดบิวต์ของพวกเรา MXFRUIT ไว้ด้วยนะคะ ก็สามารถดู เอ็ม วี ได้ที่ Official ของ Tada Labels ที่ YouTube Channel ได้เลยค่ะ
เราไปฟังเพลงของเราได้ที่ทุก streaming platform เลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ติดตามพวกเรานะคะได้ทุกช่องทางนะคะคำว่า mixfruit underscore ilylab ค่ะ
แล้วก็ฟังของพวกเราส่วนตัวได้นะคะ เข้าไปดูที่ Instagram mixfruit underscore ilylab แล้วก็เข้าไปดู following ก็จะ follow พวกเราอยู่ค่ะ เพราะว่าถ้าบอกชื่อน่าจะยาวไป
ฝากด้วยนะคะ
อ่ะมาถึงบทลงโทษ
อุ๊ย อะไร
ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะ
ช่วยช่วย
ว่าเราเป็นวงที่น่ารักน่ารักไงเออรักกัน ก็เดี๋ยวเราเราจะให้แบบน้องๆสองคนผู้แพ้ชมเพื่อนที่ชนะ เป็นเวลา สามสิบวิจนกว่าจะพอใจ ให้เพื่อนๆนั่ง ฟัง
That's pretty hard.
เออ
No, I'm not kidding.
เออ
ง่ายมาก
ชมแบบว่าโอ๊ย
น่าจะลื่นไหล
พร้อมไหม เดี๋ยวพี่จะจับเวลา สามสิบวิ
หนูเบิ่งหู
เป็นพร้อมกันใช่ไหมคะ
สลับกันช่วยกันช่วยกันช่วยกันชมเพื่อนๆที่
อ๋อโอเค ไปเว้ย
เออ
งานถนัดอยู่แล้ว
พร้อมไหมคะ
ฉีกได้อยู่แล้ว
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
สวยมากทุกคนสวยแบบเก่งฉลาดโอท็อปของดีแต่ละจังหวัดกรุงเทพมหานครคือต้องส่งนี่เข้าประกวดชิงชนะเลิศของประเทศไทย เดือนช่วยหน่อยหายใจไม่ทัน
เขาไปทำอะไรมาคะเนี่ยหน้าของเขาเนี่ยสวยกันมากเลยนะคะ มีออร่าจับจ้าน
จริงๆได้มองตั้งแต่แบบอยู่ในท้องแม่แล้วพูดตรง
เอาอีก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 
แบบเออแล้วเขาสวยแบบแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยเขาดีจิตใจงามดี
เนี่ยไม่พูดเลย
เร็ว
น้อยไปอ่ะ เวลาน้อยไปสักหนึ่งนาที
พอแล้ว
ยังไม่เต็มอิ่มไปเลยเนี่ย
พอแล้ว
พอละ
อะไรคุณคุณพูดแค่นิดเดียวเอง
สาย support
อ๋อ
และนี่คือวง MXFRUIT ค่ะ โอเค
See you.
ซูยี